โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Resident Evil นะครับก็ ครั้งแรกที่ผมจะมาเล่นเกม Resident Evil เป็นครั้งแรกก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับผม
Y que aquí te ofrecemos, Señor, que la luz de tu gloria ilumine hacia el paraíso. Acepta este cordero arrastrado por la lujuria y el pecado, y acógelo en el paraíso en tu seno inmaculado. Oh Señor, nuestra
September 30th, 1998.
30 กันยายน 1998 มันเป็นวันที่ฉันไม่สามารถลืมเลือนได้
It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day.
ตำรวจอยู่ในนั้นตาย
That night, Raccoon City was wiped out,
ผมขี้เกียจแปลเอาง่ายๆไม่มี
thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
ถือว่าภาพสวยใช้ได้เลย นะฮะ
Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
ผมอาจจะแปลให้
If I could just forget what happened that night.
บ้างอาจจะไม่แปลให้บ้างก็ประมาณนั้นเนาะ
The pain,
ความเจ็บ ปวด
even for a second.
แม้แต่ไม่กี่วินาที
This time,
ณเวลานี้
it can be different.
มันสามารถแตกต่างออกไปจากนี้ได้ มันจะต้อง
It has to.
นี่เหมือนกำลังเล่น กีตาร์นะฮะ ทุยไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น ผมก็มั่วไปอย่างนั้นอันนี้ดูเหมือนจะเป็นลูกสาวเขานะครับ
So tell me, Yankee,
โซอ๋อ
why did you come to this horrible place?
แล้วทำไมถึงมาสนะ โอ้แปลไม่ทัน
As close to nowhere that I've ever seen.
Let's just say, looking for someone.
กำลังหาใครสักคนหนึ่ง
That someone must be very important.
คนนั้นสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
The chief gave the orders himself.
หัวหน้า ให้ นาย มา
Help him, he said.
ช่วยไม่รู้
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
ผมขี้เกียจแปล แล้วกูแปลทำไม
Maybe you did.
You have a strange sense of humor.
นาย มีเซนส์ที่
I'm gonna let you in on a little secret.
ไม่รู้
Just between us. A lot of people have gone missing around here. And it's been that way for a while now.
Well then,
ก็จาก นั้น
should be just another day now, that's right.
ต้องเป็นอีกวันหนึ่งนะใช่ไหมล่ะเจ้าหน้าที่
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
ฉันมา ถึง สัปดาห์ที่ แล้วฉันกำลังหาคนหาย
I'm sure you'll do your best to help me.
ผมแน่ใจ คุณจะช่วยผมได้เต็มที่มากที่สุด นี่มันจะเป็นสุสานนะฮะ มาดูว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะผมไม่เคยเล่นเลยพัก นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเล่น
I think this
ฉันคิดว่ามันคือที่นี่นะ
Nature calls, huh?
เรียกว่า ธรรมชาติ
I'll be right back.
เดี๋ยวฉันกลับมา
Qué frío.
¿Te has bebido el bar entero? You smoke?
คุณสูบบุหรี่เหรอ เอ้ยคุณสูบบุหรี่ไหมโทษโทษโทษลืม ว้าวตรงนี้ก็เป็นสุสานนะฮะ ไม่ได้มีอะไรมาก
Vaya sitio.
นี่มันเป็นที่ที่โคตรเหมาะเลยว่ะ ไม่ดิโคตรวังเวงเลยว่ะเฮ้ยมีใครอยู่นั่นไหมโอ้วันนี้เป็นซากพีระมิดไม่ใช่อะไรไม่รู้มานี่เรากำลังปรับวิทยุผมว่าเกมมันแนวอารมณ์ Silent Hill นะถ้าทุกคนรู้จักคล้ายๆ Silent Hill
He sure is taking his time.
เขาแน่ใจเหรอที่เขาจะโอ้ยผมไม่ทัน
Maybe you better go and take a look.
บางที มันอาจจะดีมากถ้าเกิดคุณไปดูไปหาไอ้คนเมื่อกี้ที่มันเดินเข้าไปในป่าเพราะมันไปนานแล้วไง
Oh, watch the
เดี๋ยวฉันจะดูรถอยู่นี่
Wouldn't want to get a parking ticket.
ไม่อยากเสียค่า
So much for helping me.
จอดรถมาเข้าแล้วจะได้เล่นเรียงยังเฮ้ยจะได้เล่นแล้วว่ะเชดตึงจัดลื่นๆเลยนะฮะลื่นๆมาให้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มแสงสักครู่มองไม่เห็นต่อมานี่คือทางนี้ใช่ไหมมันเล่นค่อนข้างยากอะเล่นในโทรศัพท์ไม่ไปไหนอะเกมไม่มีบอกอะไรเลยนี่หรือเปล่าไม่ทำอะไรวะเฮ้ยนี่ไงใช่ไหมเฮ้ยไปไหนเนี่ยมึงให้กูไปไหนเนี่ยอันดับแรกไปยังไงอ๋ออ้อม
How far could he have gone?
คุณไปไกลแค่ไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โห Oh my gosh กด X Oh my gosh ผมอาจจะเบลอนะครับทุกคนอาจจะไม่เห็นอะไรมันก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกเราเดินไปต่อกัน โอ้ my gosh อ่ะ กด O เพื่อก้มนะฮะ โอ้โอบ้านร้าง มึงมาทำไมที่นี่เนี่ย กูอยากรู้จริงๆเลย พี่ครับ เตรียมปืนหน่อยได้ไหมครับพี่โหลโอ้บรรยากาศมัน หวังว่าจะไม่มี jump scare ไม่เหลือ โอ้โหมึงเข้ามาทำไมที่นี่เนี่ย โอ้ย ไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้ลุง
Anyone
มีใครอยู่ที่นี่ไหม ไม่มีว่ะไหนขอเลื่อนสำรวจก่อน โอ้ my gosh งั้นผมขอเข้าห้องนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นห้องนอน เฮ้ย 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 คืออะไรอะไม้กางเขนเหรอว่ามันจะมีอะไรสักอย่างนะครับทุกคน คืออะไรอะคืออะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วอะเข้ามาทำไมเนี่ย เมื่อกี้คือไม้กางเขนแสดงว่างั้นเราไปออกไปต่อ ขวาร้ายซ้ายดี ขวาแล้วกัน คืออะไรเนี่ย cutscene อย่างนี้ โอ้โอ้โหมึงใครเนี่ย เฮ้ย มึงใครเนี่ย ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับทุกคน
Sorry to barge in.
ผมขอโทษนะครับที่เป็นแบบนี้
Busco a un policía.
ผมกำลังหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาได้มาทางนี้ไหมฮัลโหลโอ้ชิบหาย
Vino aquí?
โอ้เฮ้ย ไอ้แก่มึงทำอะไรเนี่ย ไอ้แก่ เฮ้ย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 โอ้โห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 ไอ้แก่ ไอ้แก่ เฮ้ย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 มีเสียงคนร้อง เช็คเช็คเช็ค อันนี้มีกุญแจ
Not good.
มีกุญแจจากไอ้แก่นี่นะฮะ งั้นเราก็เก็บไว้ดีรออะไรล่ะ อันนี้คืออะไรอยากเช็คปุ่มแป๊บนึงฮะ ต้มอะไรอ่ะ โอ
Man, that's...
้ นี่มันขยะแขยงมากเลย สำรวจห้องก่อน นี่คืออะไร โอ้โห ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะครับ จากนี้ไม่ไหว มันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วหรอกนะผมว่า ปะ งั้นเราไปหาตามเสียงนั้นกันนะครับ โอเค ไปกันเลย เราจะใช้กุญแจเพื่อเปิด มา ฮ่า มืดอย่างนี้ กูว่าเริ่มไม่ดีแล้วล่ะ ไฟฉายมาอะไรวะเนี่ย โคตรเบาเลย ฮันน่าโอ้โหโว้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  กูว่าแม่งต้องมี อะไรอยู่นี่แน่เลย Oh my gosh what is this เฮ้ย มีเสียงวิทยุ มีเสียงวิทยุ cutscene cutscene โอ้
Hey.
โอ้ my เรียบร้อย
I read you. What's your situation?
เกิดอะไรขึ้น
The hell's going
โอ้ชิบหายแล้วไงล่ะ สเก็ตบลูม กด R2 อ๋อ กด R2 เพื่อต่อสู้ โอเค เราต้องไปที่ไหนกันต่อ นี่ไปได้ไหม ไม่ได้ คือตอนนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ มันมืด
What was that?
เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเหี้ย
No fucking way.
เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 ชิบหายแล้วไอ้สัตว์ ชิบหาย ชิบหาย แม่ง ไอ้เหี้ย ไม่ได้ทันตั้งตัวเมื่อกี้ เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วมันไม่ถนัดไงผมต้องเอาไมค์มาไว้ใกล้ปากเนี่ยโอ้ เล่นก็ไม่ถนัดโอ้ย มา L2 คือเตรียมอาวุธใช่ไหม มาดิ กูไม่กลัวมึงอะ มาดิ
No fucking way.
โอ้ยไอ้เหี้ย มาดิ มาดิมาดิ เออ มาดิ เออมาดิ มาดิ
No fucking way.
มาดิมาดิครับเฮ้ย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  นี่ตายตายมันเล็งยากฮัลโหลมันเล็งยาก มันเล็งยากครับทุกคนขออภัยจริงๆ เฮ้ยมันตายยากอ่ะผมนึกว่ามันจะยิงแบบ 2-3 นัดก็ตายอ่ะ มา โอ้ย
What was that?
กูเตรียมยิงเลย
No fucking way.
โอ้ย โห มาดิ มึงมาดิ นี่ยิงยิงยิง นี่ทิมทิม ตายตาย ฮิวก่อนฮิวยังไงอันดับแรก นี่เหรอยาฮิว โอ้โหชิบหายละแล้วมันต้องเก็บตลอดด้วยนะแบบ Silent Hill อ่ะ เยี่ยม เชื่อผมไหม แม่งข้างหน้าแม่งมี เปลี่ยนกระสุนไว้รอ เฮ้ย เปลี่ยนกระสุนยังไงวะเนี่ยอันดับแรก ชิบหายแล้วกระสุนปืนจะหมด ใครมันใคร มันใครวะ มันใครมันใครมันใคร ใครมันใคร มึงใครเนี่ย มึงใครวะ อุ้ยชิบหายชิบหาย มาดิมึงอยากสู้แรงกูเหรอโอ้โอ ตายกูตายกูกูตายไอ้เหี้ยกูตายกูตายกูตายเอ้ยกูตายกูตายเอ้ยบอมบอมที่เดียวมาตรงตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้มาสินโตโรบาเร อุตุมาชิมตะเรมาตัวมาริตันกูริมาเตไซบุรตมันตะกากูจะตายแล้วมาริสมกูริตาย ตาย ไม่ต้องตื่นขึ้นมานะ ตายไปเถอะ อ้าวไม่มียาฮิวเยี่ยม ไปในต่ออันดับแรก ฮ่าฮ่าบ้านล็อก รู้ทันซะนี่ รู้ทันนะนี่ ฮ่ามึงยังอุตส่าห์มีชั้นสองให้กูเนาะ กูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็ประมาณนี้แหละ ได้โปรดยาฮิว ยาฮิว ข้างหลัง ยัง
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวนายก
It's likely she's in this village.
ได้ลูกสาวประธานาธิบดีเออแปลไม่ทันช่าง
Our intel was correct then. Well done.
ข้อมูล บริสุทธิ์เราต้องการ
Need a location on a nearby lake.
ตำแหน่ง
She may have been taken there.
ใกล้ๆกับแม่น้ำ
Copy that. I'll see what I can find.
โอเค เข้าใจแล้ว
Hurry up.
เร็วๆเข้า ตอนนี้ก็มีบางอย่างเกิดขึ้น
Something's happened to the people here. My escorts are...
โอ้โอ้ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว
Gotta go. Talk later.
จะไปแล้ว คุยทีหลังโอ้โอ้ โอ้โอ้
I'll let myself out.
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาดีฮ่าฮ่ามาดีมาดีมาดี โอเค กลับ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย ตรงไปที่แม่น้ำนะฮะ เชื่อผมไหม ยัง นึกว่าสะพานจะแบบขาดอย่างเงี้ย มันยังอุตส่าห์มีบ้านมาให้อีกเนาะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ไอช็อตกัน ช็อตกัน ของดี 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 ของดีจัด ไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ อันนี้คือเซฟเกม งั้นก็สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม โอเคเนาะ เจอกันแค่นี้ บ๊ายบาย